อีกีกี ตออีตีตี ตออีตีตี บอใบไม้ บออีปีปี ปอปลา ปออีปีปี ขอไข่ ขออีขีขี ผออีผีผี ชอชิง ชออีฉีฉี ฝี สอเสือ สออีสีสี นออีนีนี ชอช้าง
อืม
ชออีชีชี
อืม
นอหนู
อืม
นออีนีนี
อืม
มอม้า
อืม
นออีนีนี
มอ
มออีมีมี
อืม
ทออีทีที รออีรีรี สอเสือ
อืม
สออีสีสี วออีหวีหวี
วอวอไม่มีวอ
วอใช่ไหม
วอ
วอ วออีหวีหวี
วอ วอแหวนเอาใหม่วอแหวนเอาใหม่วอ
วออีวีวี
อืม
อ่า
พอพาน
อืม
พออีพีพี ยอยักษ์
อืม
ยออียียี ทออีทีวออีวี ทีวี ชอช้าง ชออีชีชี วออีวีวี วีวี ชออีชีวออีวีชีวี
อืม ตัวอะไร
มอหมา
อืม
มออีมี สอเสือ
อืม
สออีสี
สองตัวเร็ว
มีสี
อืม
ปอปลา
อืม
ปออีปี ตอเด็ก
อืม
ตออีตี
สองตัวอ่านพร้อมกัน
อ่านพร้อมกันโอเคครับ
เร็ว
มีที ปออีปี ตออีตี ทีตี มอหมา ปออีบี ทออีทีวออีวี ทีมีที
อืม
มออีมีทออีที วออีวี มีทีวีชออีชีวออีวีตออีที มีชีวี อีทีวี
ชีวีดี
วีที ชีวีดี
อืม
พออีผี มอหมา มอมออีมี มออีมีปออีผี
มออีมี ทออีผีมออาอามา
มีมา
มี
มาผีมา
ผีมา